ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบ ที่เผา ขนหมู นะครับ ขนาด 2 นิ้ว ยี่ห้อแก๊สเมติกนะครับ ตัวนี้ใส่ packing มาสวยมากนะครับ อย่างสวยงามนะครับ นี้ไปดูรายละเอียดนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปถึงการทดสอบไฟนะครับ มาดูรายละเอียดของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่เผาหัวหมูนะครับ ตัวนี้ทำจากสแตนเลส304 เลยสแตนเลสหนาเลยนะครับ แล้วก็เขาเรียก ตัวนี้ตัวนมหนู นมหนูมันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ กรณีที่ว่าคุณลูกค้าอยากได้เล็กกว่านี้นะครับ ขนาด 1 นิ้ว เราก็สามารถสั่งได้นะครับ หรือขนาด 3 นิ้ว อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะนี่คือนมหนู นมหนูเป็นทองเหลืองเลยนะครับสแตนเลสนี่ก็ขอบหนาเลย อะไหล่มีตลอดนะครับ อันนี้ผลิตในเมืองไทยนะ อะไหล่มีตลอดเลย นี่มาดูต่อไปนะครับ ใช้มือเดียวแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะครับ ถึงการใช้ กล้องจากมือถือนะครับ เราใช้กล้องจากมือถือนี่ครับ แกน ทำจากทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองแท้ ทนทานแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใช้ไปแล้วเสียหายไปเรามีเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่จับกระชับมือนะครับ ใหญ่ นะใหญ่ แล้วก็มาดูสาย สายนี้เหมือนสายบิ๊กเทลนะครับ สายก็เป็นสายหนาเลยนะครับ สายใหญ่ด้วยหนาด้วยนะครับ สายหนาเลยนะครับ สายหนาใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็สายก็ให้ยาวนะครับ ให้ยาว ให้ยาว นะครับ ครับ มาดูรายละเอียด นี่ครับ เขาเรียกพวงมาลัยทองเหลืองนะครับ แกนก็เป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาบีบไฮดรอลิกแน่นเลยนะฮะไฮดรอลิกเป็นสายไฮดรอลิก สายเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าใช้ไปแล้ว นานๆแล้วมันเสียหายเหมือนว่า จะแตกหรือจะขาดอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็มีอะไหล่เปลี่ยนนะเฉพาะสายก็เปลี่ยนได้ ตัวนี้จะหมุนเข้าถังเลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านหัวปรับนะหมุนเข้าถังได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไฟกันนะครับ ตัวนี้น่าใช้จริงๆของคนไทยผลิตในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ทนทานนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ที่เผาขนหมูรุ่นแรกๆเลยนะครับ ยี่ห้อแรกๆเลยครับ ที่ ผลิตออกมาขายและคุณภาพสูงจริงๆนะครับ คลิปมาเพื่อว่าคุณลูกค้ามองหา หัวที่เผาหัวหมูหรือเผาขนหมูที่มีคุณภาพนะครับก็ร้านตลาดไทยแก๊สก็แนะนำยี่ห้อนี้เลยนะครับแก๊สเมติกนะครับอันนี้ก็เป็นเกลียวถังธรรมดาหมุนเข้าไปนะครับเกลียวซ้ายเกลียวซ้าย นะฮะหมุนซ้ายหมุนพอตึงมือไม่ต้องผ่านหัวปรับเลยนะครับอันนี้ผ่านโดยตรงจากแก๊สเลยครับ นะหมุนพอตึงมือนะครับพอตึงมือนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวจะลองไฟให้ดู นะ ลองไฟให้ดูนะครับอันนี้ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับที่เปิดอยู่ตรงนี้นะฮะเร่งหรี่ตรงนี้เลยนะครับเปิดปุ๊บนะครับ นี่ครับ อันนี้คือไฟอ่อนๆนะครับไฟอ่อนๆนะ นี่ไฟอ่อนๆนะก็เร่งได้นะครับนี่ นะครับแรง แรงนะครับ นี่แหละครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ นะฮะ แรงแรงมากนะครับแรงมากนะครับแรงมากนะครับก็ สำหรับลูกค้านะครับที่ สน มองหาที่เผาหัวหมูหรือเผาขนหมู ของดีมีคุณภาพนะครับ ก็ โทรมานะครับสั่งซื้อเลยนะครับ สั่งซื้อได้ครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับสินค้าดีมีคุณภาพอย่างนี้นะครับแล้วคุณภาพสูงขนาดนี้นะครับ